ไม่เห็น
อ๋อ
สูงขึ้นทุกวันทุกวัน
นะคะ แล้วส่งลงมา
เดี๋ยวค่อยไปลองใส่ได้เลย
อันน่ะ
แล้วไปลองใส่โอเคลูก เสียงดังฟังชัด ขอบคุณค่ะ
เพื่อนเสียมันก็หายแล้ว
เสียงดังฟังชัด
เพื่อนเสียมันก็หายแล้ว
คนรู้เบื่อ
สูตรอะไรนะสูตร
นักเรียน กลับบ้านยังคะยังมาไม่ถึงค่ะป้าไปรับค่ะ
โทษทีลูก
หัว
ป้ากับน้องปุ๊ไปรับนักเรียนค่ะ
หนักเนาะ หนักเนาะ ลมแบบนี้หนักมากเลย อ้าวของใครมาอีกแล้ว
ของใครมาอีกแล้ว
นันทิดาหรือเปล่า
ค่อยจะหลบแล้ว
ของใคร ของปรเมศครับผม
สักบาทสักบาท
ถามเขาถามเขา
สักบาทครับ
เดี๋ยว
ไม่ได้จ่ายตังค์ครับ
เอาเอารับมา ขอบคุณครับ อ๋อนี่จ่ายตังค์ครับโอ้
เด็กเนี่ยเก่งนะสมัยนี้สั่งของเป็นกัน
หืม
ป้าจะว่ายังไม่สั่งสั่งยังไม่เป็น
เฮ้ยอะไรสะดุ้งอีกแล้วโอ้ย
หัวใจแทบนี้บอก
โทรศัพท์มาทีไรสะดุ้งทุกที
ปรเมศปรเมศ สวัสดีคุณป้ายุบด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า ปีนี้จะไป ปีนี้จะไปเจอใครบ้างหนอ เจอเยอะเลยค่ะม่าเพราะว่าเขาก็จะมากันเยอะอยู่
ใครอ่ะ
อืม อาม่า
มีเช่นใครมา
อ้าวก็จากพี่อิสระรถทัวร์ก็มา รถตู้ก็มา เอออาม่าอาม่าอยากเจอใครเอ่ยก็เจอยูทูบทุกคนนี่แหละเสือพาไปแอนแฟมิลี่ป้าไทยบ้านป้าดา
ไล่หนีหมดแล้วเนี่ย
ลุงบอกว่าจะไล่หนีหมดแล้วอาม่าเอ้ยโอ้โห ตีเอ้ย
ทำห้องน้ำเสร็จก็ไล่หนีหมดแล้ว
อืมแมนแมนแอนเพราะลุงขยันเนาะพูดถูกใจข่อยหลายใช่ค่ะ
ทำห้องน้ำเสร็จไล่หนีหมดแล้ว
อืม เออลุงบอกว่าเดี๋ยวทำงานเสร็จก็จะไล่หนีแล้วตัวใครตัวมันนะงานนี้
ทำห้องน้ำเสร็จก่อน
จ้ะ เออเนาะ พวกเราก็จะกลายเป็นอะไรนะเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นหมาหัวเน่าแล้วตอนนี้ คุณเล็กสวัสดีคุณเล็กด้วยนะคะ <laughs> บนเทพหัวเราะ <laughs> เนาะพี่เป็นสีเนาะพี่เป็นสีเนาะเออ เออพี่เป็นสีพี่เป็นสีเคยมาหรือยังลุง ยังเนาะ
เป็นหัว
พี่เป็นสีน่ะ อ่ะเนี่ยทำไปเด้อ ทำไปเด้อลุงเด้อเออเราก็จะยืนดู นะรู้ไหมรู้ไหมคนที่เหนื่อยนะคือไม่ใช่เรานะ นะใครที่บอกว่าอยู่กับลุงแล้ว เหนื่อยนะนี่ดูดูดู ดูเอาไว้ ป้าเคยไปอาม่าเคยไปกับอ้าวสรุปแล้วจะเป็นอาม่าหรือจะเป็นป้า ป้าเคยไปกับอิสระนะอ้าวเลยค่ะ คุณทีวันสวัสดีค่ะ โอ้ ถ้าถ้ามาก็บอกชื่อเสียงเรียงนามเลยเด้อค่ะเพราะว่าบางทีก็ไม่ได้รู้จักนะ มาแล้วเถิบมาแล้วเถิบมาแล้ว อืม โอ้วันนี้แดดดีมากเลยเสื้อผ้าแห้งแล้ว
เขายังไม่ได้ซักเลยค่ะ
อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะ เอฟ ซี เพราะว่าแสงมันมาทางนี้พอดีเลย อืม อ้าวตีไป อืมมา
ไปได้ไหมนี่หนูหิ้วไม่ได้ไปเอากระเบื้องเลย
ฮะ
ไปเอากระเบื้องเลย
ใส่บูทก็ไม่ได้นี่ เอากระเบื้องมา
อืมค่อยหิ้วเองนะ
ยังยัง
ไปได้ไปเอากระเบื้องไม่ค่อยหิ้วเอง
เอาเจ้าเห็ดคอยแบบนี้คอยจะนึกออก โอ้เจ้าเนี่ย โอ้เจ้าเนี่ย เอา
นะ
เหรอ
เออ
ไม่อยากจะเชื่อ
น้ำหยดลงหินหินมันยังก่อนเลย
อุ้ยสำหรับคนนี้มันคงไม่ปล่อยหรอก
แกไปกินอะไรมาเนี่ย เจ้าป่าแตงโมอะไรให้แกกินเนี่ย ป้าที่บ้าน
เอา
ยังได้ไปถ่ายรูปกับแอนกับยาชิไงอ๋อ
คนเรา
ฮะ
ไม่
จำได้แล้วพี่เป็นสี
เจ้าป่าอะไรให้แกกินเนี่ย
ไม่ไม่ได้ยินบอกคำพังเพยว่า
คอยจำได้แล้วคอยจำได้แล้วเออ
ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนคนคือกันจ้ะ
เออ คุณประนอมสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
เจ้าปาดอะไรให้แกกินเนี่ย
ขอบคุณมากเลยนะคะ
กลับไปกินยาผีซอง
เอออยู่ก็อยู่ประมาณให้
โอ้
ถึงห้าถึงแปดนาทีด้วยเด้อ
แตงโมเขายังไม่ได้กินเลยนั่นน่ะ
อย่าเฝ้าออกไปนะ
แตงโมที่ปาดอะแกกินคนเดียวบอก
เออคอยจะได้ตังค์ แม่สนิทบอกปีที่แล้วแม่ก็
แต่แกกินแตงโมนี่
อ๋อ
เจอ
แก
เพิ่งจะกินไป
คุณยาชิ
เลยปากหวานนะนี่
เพิ่งจะกินไปสองคำเอง
ที่ได้คุยกันคนอื่นก็เจอแต่ยังไม่เปิดตัวเอาเหรอแม่
มาส่งกำลังใจให้
แม่ หนูก็ว่าหนูคุณคุณนะตาแม่อยู่เด้อ
ยามบ่ายยามเย็นจ้าขอบคุณค่ะ
เออ คุณสิริพรนะคะสวัสดีจ้าคุณสิริพรนะคะโอ้ยเนาะ
คุณอะไรเนาะ
วันนี้หาเสงนะวันนี้มาหาเสง
ขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี จ๋า
อ่านคอมเมนต์เดี๋ยว
มาอยู่เป็น
ทำงานค่ะถ่ายอย่างเดียวระวังโดนลุก
มาอยู่เป็นกำลังใจให้กัน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะยืนดูค่ะคนทำงานนี่ค่ะเนี่ย
ยาม ยามเขามาดูอันนี้เขามาดูให้ เอฟ ซี ไปดูเขา
อ๋อเหรอไม่มีใครไปดูยานใช่ไหม เอฟ ซี ช่องแอนแฟมิลี่อย่าไปนะห้ามไปเด็ดขาด
อ๋อ สัตว์โลกสัตว์โลก
สัตว์โลกสัตว์โลก
ช่างสุดยอดมากเลยค่ะ
ลุงบอกว่าสัตว์โลกสัตว์โลกปล่อยผ่านไป
คุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษคุณปราณีนะคะ
อุ้ย ยาน ยานหากินกับลุงบอก
คุณภาษาอังกฤษให้หัวใจพลังบวก
ตายแล้วหากินกับลุงมาตั้งห้าปีป้าเกาะลุงกินเกาะป้าแตนกินว้ายยาน
ใกล้ความจริงแล้วใช่ค่ะใกล้ความจริงแล้วค่ะ
เจ้ากันละ เจ้ากับก็ไว้กันนะ
ร้านกาแฟใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะคะเนี่ย
เอาเขาด่าลุงด้วยไง
เห็นบอกว่าติดแอร์ได้
ฮะ
เขาด่าลุงด้วย
แล้ว
เขาชม
เออเขาเขาด่าเขาชมลุงแต่เขายังเกาะลุงอยู่นะ
เออนั่นแหละเขา เขาสำ เขาสำนึกแล้วเขาเขาจะเปลี่ยนใจแล้ว
ชาติ
โอ
ชาติหน้าไปสำนึกว่า
้ เหรอ
นี่นะคะเห็นความเห็นความสวยความงามแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะได้ติดแอร์แล้วนะคะ
อืมโอ้ยานทำไมทำไมยานพูดแบบนี้ล่ะทำไมยานพูดแบบนี้ ยานอยากขึ้นคอมเองหรอ
จะได้ติดแอร์แล้ว
อืม เขาไม่ขึ้นหรอกเพราะยานยานมันยานเกินไปแล้วเขาไม่เอาหรอก
ยังมาเม้นอีกเหรอ
ยังยังอยู่ยังอยู่
อยู่แค่แปดนาที
คุณภาษา
คุณปานีสวัสดีค่ะคุณน้องโป้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
แต่ก่อน แต่ก่อนจะมีขงเบ้งเนาะมาป่วนเดี๋ยวนี้ขงเบ้งหายสาบสูญไปเลย
แม่
เอาอีกแล้ว
ของ
อย่าถามหา
ของแดงหายขาดแล้ว
เหรอโอ้
เออมือไม้สั่นนี้
โอ้
แล้วปากก็เบี้ยวเลยนะ
โอ้
เออ
สงสัยเครียดหนักเนาะ
เออเครียดหนัก
โอ้ยอย่างนี้แหละคิดมากเลยเนาะ
เออ คนเราเป็นคนอยู่ดีๆไม่เป็นนะชอบเป็นคนไม่ดี
แบบลุงนี่สบายสบายทำงานไปเรื่อย
อ่า โอ้ยขอบคุณมากเลยทุกคนมาเพิ่มยอดให้โอ้ยน่ารักมากเลย
น้องแอนเป็นไรเสียงดังเลย อ๋อ น้องแอนเจอมนุษย์ต่างดาวยานอวกาศมาเยี่ยมก็เลยเสียง
เอ้า ใครมา
เฮ้ย เอฟ ซี มา
ใครมา
น้องยานมาพอดี
อ้าว เอฟซี ปุ๊บ ขอบคุณค่ะ
ไปถุงเท้าลงไป
ยานมากลางขึ้นยานมาทำกินทูบ
ไป ลุงบอ
เออเออ
แอนขำ
กว่า
เออเออ
ดีจังเลย เอา ก็ทำงานมันเมื่อยอ่ะมันก็ต้องอยากขำอยากสนุกอยากหัวเราะ เอฟ ซี เออจะให้ยืนดูนิ่งๆมันก็เหงาเลยนะพี่น้องเอ้ย
ของมาแล้วของมาแล้ว
จริงนะข่อยถ้าไม่ได้ แบบขำๆแล้วไงข่อยก็จะง่วง ข่อยง่วงไม่พอข่อยก็จะขี้เกียจ
แม่นค่ะ
เอ้าปูนมาแล้วพี่น้อง
เออก็ยังบอก